ล้กันไหมคะ
ได้ครับสลับที่กันครับ
ล้อเล่นขาดความอบอุ่นอ่ะโอเคนะคะนี่ก็เป็นความรู้สึกที่การมาในครั้งนี้ด้วยเพราะจริงๆแล้วหมากนี้เป็นคนที่
อ่า ครับ เชียงใหม่
เชียงใหม่เคยไปสวนสัตว์เชียงใหม่ไหมคะ
ไปแล้วอยากจะบอกว่าเอ่อไปสวนสัตว์ที่เชียงใหม่ไปบ่อยมากตอนเด็กๆไปบ่อยมากก็ไปกับชวนมีเพื่อนๆไปด้วยก็ไปกับพี่ๆน้องๆด้วยครับผมก็เป็นเป็นอะไรที่ผมว่ามีความสุขดีอะไปแล้วก็เหมือนได้ไปพักผ่อนแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในนั้นได้ทั้งวันน่ะรู้สึกว่าไม่เหนื่อยเพราะว่าอยู่ในนั้นมันก็เดินเพลิดเพลินหาอะไรกินไปดูสัตว์
เออ ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
รอคนป้อนอาหารอะไรเงี้ยไม่ใช่ละ
เออคนมาแย่งอาหารสัตว์นะคะอ๋อก็คือมีความสุขอะไรอย่างนี้มีความสุขเข้าไปกับใครคะ
อ่า และเพื่อน
อ๋อเพื่อนอ๋อไปกับเพื่อนโอเคโอเคก็จะมีการแบบ
พี่ครับ ครับผม
error นิดนึงนะ
ครับ
เออ <laughs> อ่ะแล้วส่วนพรีมล่ะคะเคยไปสวนสัตว์ที่ไหนบ้างไหม
<laughs>
อ่า
คะในเครือนี้
ตอนเด็กๆค่ะโหไม่ได้ไปมานานมากเลยค่ะต
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ไปแบบที่ต่างประเทศค่ะ
อ่า
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไปทัศนศึกษากับโรงเรียนก็จะไปกับเพื่อนๆไม่ก็ไปกับครอบครัวค่ะ
ค่ะ อ๋อนะคะแล้วเวลาเรามาสวนสัตว์ปุ๊บเราต้องมีแบบว่าสัตว์ที่เราชื่นชอบเป็นไฮไลท์ของเราอ่ะเออหมากชอบอะไรคะ
ครับ พวกเดียวกันเลย
คือ
เสือ
โอ้
เนาะ
ยตายละเป็นแบบยังไงอะคะเสืออะไรมันมีเสืออะไรแบบเออ
เสือพิการ
<laughs> เออ
เสือชอบเป็นคนชอบเสือเพราะว่าเป็นเอ่อชอบชอบสัตว์อะไรที่ค่อนข้างจะดูเอ่อธรรมะทแมงแข็งแรงที่มันเหมือนกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม โอ้
หรือเปล่าวะ
แพนด้ามีคนบอก
ค่ะ
แพนด้าเลยเหรอ
แพนด้า
<laughs>
จ้านั่นแหละผมชอบเสือครับ
ค่ะ อ่าแล้วส่วนพรีมล่ะคะ
อ่าพีมก็ชอบสัตว์ที่มันดูอันตรายหน่อยค่ะ
โอ้โห
จะชอบ ก็จะชอบสิงโตอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อ่าก็ออกแนวตระกูลเดียวกันได้
อ่า อ่า
ค่ะ
ใช่
นะคะคือชอบสัตว์ดุร้ายที่มันแบบดูตื่นเต้นเร้าใจนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะที่แบบปกติเราจะไม่ค่อยเห็นในชีวิตประจำวัน
อ่า
อ่า
ไม่ค่อยเห็นทั่วไปค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่หมากแล้วก็พี่พรีมก็จะพาน้องๆแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านไปด้วยกันด้วย
ใช่ครับ
นะคะและส่วนโครงการนี้ล่ะคะสำหรับการได้เข้าร่วมอยากทราบพี่หมากมีรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ดีใจครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ที่ได้มีโอกาสมาที่นี่ครับแล้วก็ได้ได้ได้มาให้ความสุขได้ได้มาเจอน้องๆครับผมก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเก็บประสบการณ์ดีๆเหล่านี้ไว้ในในวันนี้ได้ฟังเพลงของน้องพรีมได้ฟังเพลงของพี่แล้วก็ได้มาชมสวนสัตว์ด้วยกันก็อยากจะให้เก็บเป็นความทรงจำดีๆแล้วก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะฮะ
ค่ะ อ่า อ่าค่ะแล้วส่วนพรีมล่ะคะ
อ่าฮะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่แบบเราได้แชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้แชร์วันดีๆวันที่มีความสุขอย่างวันนี้ด้วยกันค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะพิมก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะนอกจากมีความดีใจแล้วนะคะแต่ธีมของเราในวันนี้มันเป็นเรื่องเล่าจากสวนสัตว์เออมีเรื่องเล่าที่แบบว่าเรามีความประทับใจหรือความทรงจำที่เราพิเศษสุดไหมคะนอกจากเสืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าฮะ อ๋อก็จริงๆความประทับใจกับสวนสัตว์จริงๆมันก็มีเยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกผมก็ไปตอนเด็กๆผมก็ไปหลายรอบมากแล้วก็ไปกับเอ่อพี่ๆน้องๆไปกับญาติๆไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไปหาอะไรทำกันหากิจกรรมอะไรที่มันสนุกสนุกทำในสวนสัตว์อย่างเอามือไปแหย่
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
สนุก
อันนั้น
ไม่ใช่
มาก
ไม่ควรเด็กๆอย่าฟังอย่างอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมอันนั้นอย่าอันนั้นอย่า
ไม่ดีนะคะ
ค่ะใช่อันตรายอันตราย
ครับผม อันนั้นอันตรายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมก็
ค่ะ อ่า
ไปป้อนอาหารสัตว์ไปให้โยนอาหารให้ฮิปโปอะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ เออ
ทุกวันนี้มันก็เชื่อว่ามันยังเป็นความทรงจำที่มันอยู่ใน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 นี้หรือว่าในนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมก็แสดงว่าเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้แบบผูกพันกับสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะรู้สึกแบบรักสัตว์ขึ้นมา
ใช่ อ่าฮะ ครับ ใช่ใช่
เออนะคะอ่ะแล้วส่วนพรีมล่ะคะมีความทรงจำอะไรดีๆที่จะเล่าให้น้องๆฟังไหมคะ
อ่าฮะ
พิมพ์จำได้เลยค่ะตอนนั้นพิมพ์ก็ไปเที่ยว สวนสัตว์เหมือนที่เคยไปธรรมดาค่ะแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเจอรู้สึกว่าจะเป็นลูกเสือมั้งคะกำลัง
ค่ะ อืม
ลูกเสือสำรองมาครับ
คลอดลูก
เออ
ไม่ตลก
ซะอย่างนั้น
ไม่ตลก
<laughs>
<laughs> รู้สึก
เออ
เอ้ยไม่ใช่ลูกเสือเสือที่กำลังคลอดอยู่พอดีเลยค่ะ
อ๋อ คือเราเห็นกับตาที่เขากำลัง
โอ้
เห็นเห็นจริงๆ
ที่สวนสัตว์เหรอ
ที่สวนสัตว์ค่ะ
โอ
เอาแล้วเราไม่แบบตกใจกลัวอะไรยังไงเหรอคะก็แบบ
้
ไม่กลัวเลยชอบค่ะมีความ
ชอบ
เกิดความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่าเขาทำยังไงเขาแบบมีวิธีการจัดการอะไรยังไงค่ะแล้ว
อ่า
อื
เขาก็แบบทำให้ดูหมดเลยค่ะก็รู้สึกว่า
ม
อืม
ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยค่ะ
โชคดีมาก
อ๋อก็เป็นแบบภาพความทรงจำที่ดีของเรา
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าการบางทีเนี่ยเรามาแบบสวนสัตว์อย่างเงี้ยเราก็จะเจอธรรมชาติของสัตว์ที่แบบเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
นะคะเราก็จะเห็นแต่ที่สำคัญในการที่เราจะเข้ามาสวนสัตว์เราต้องระมัดระวังนะคะคืออย่างไม่ได้เก็บแบบอย่าโยนอาหารอย่าแบบเอา
ใช่ค่ะ
อ่าอย่าเอามือใช่
มือไปดึงอย่าไปแกล้งสัตว์
อย่าไปแกล้งใช่ครับผม
นะคะ ใช่ซึ่งพี่หมากเคยทำยังคะ
ไม่เคยครับ
โอเค
ไม่ดีครับไม่ดีผมรู้ว่ามันจะเกิดอะไรแล้วผมก็จะไม่ทำครับผมอ่า
เออ อ่า โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาเขาเรียกว่า ปลูกฝังนะคะการเรียนรู้นะคะแล้วก็การเข้าอกเข้าใจของการอยู่ร่วมกันด้วย
ครับ ใช่ ครับผม
นะคะและสำหรับตอนนี้ล่ะคะต้องขอบอกเลยว่าทางสวนสัตว์เนี่ยมีโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยไม่
อ่าฮะ
อ่า
ทราบว่าพี่หมากแล้วก็พี่พิมพ์ทราบไหมคะ
ก็ทราบทราบมาแล้วครับแล้วก็อยากก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะ
ทราบค่ะ
อืม
ก็ได้บุญด้วยแล้วก็ได้รู้สึกว่ามีใจเมตตาด้วยก็ช่วยเหลือสัตว์ที่ที่นี่ใช่ไหมครับก็อยากจะชวนแฟนคลับนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมากันแล้วก็ให้อาหารสัตว์กันดีกว่าเออเออเออ
ใช่ อ่า ค่ะ อ่านะคะเพราะอย่าง คราวที่แล้วเนี่ยพี่โตโน่ก็ได้อุปถัมภ์สัตว์น่าจะเป็นยีราฟ
ครับผมเราเอาอะไรดีเราเอาอะไรดี
นะคะและส่วนพี่หมากล่ะเอาอะไรคะ
กระกระต่ายไหมกระต่าย
นี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันรับรองว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า
นะ เออ
ทำกิจกรรมดีๆที่นี่แน่นอน อืม
นะคะ แล้วส่วนพรีมล่ะคะอยากจะแบบเป็นพ่อแม่บุญธรรมอะไร
ท่าน เดี๋ยวท่านให้นามบัตรมาแล้วด้วยเขาบอกว่าเขาจะดูแล
เออ
โอเคอ่ะพิมพ์ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ก็เป็นการพิมพ์จะรู้สึกว่าพิมพ์ได้เป็นคนให้ค่ะ เป็นคนให้แล้วก็เป็นคนดูแลดูแลชีวิตของสัตว์
อ่
ตัวหนึ่งเลย
อืม
า
ทีเดียว ก็รู้สึกดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าพิมพ์มีโอกาสพิมพ์ก็จะมาทำด้วยค่ะ
อ่าจะอุปถัมภ์อะไรคะ
ครับผม
จะเป็นพ่อแม่บุญธรรมอะไรเอ่ย
อะไรดีอ่ะ
เออ
ฮิปโป
ฮิปโป
ฮิปโปก็ได้ค่ะฮิปโปน่ารัก
เออ มีความชอบอะไรพิเศษไหมคะฮิปโป
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูได้หมดเลย
เออ
ถ้าเป็นหนูโห หนูคงจะอุปถัมภ์แบบ เยอะมากเลยค่ะ
เออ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 
เออโอ้ย
ใช่
เรียกว่าคนสวยใจบุญอะไรอย่างนี้
ครับ
อืมใช่
นะคะนอกจากนะคะนี่เป็นเขาเรียกว่าความตั้งใจนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็คงจะเป็นคุณพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์
ครับ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ผมครับ
แต่ในวันนี้ค่ะเราสามารถที่จะมาช่วยนะคะแบบว่านี่เลยกับหมวกนี่ที่เป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อหมวก ใช่
นะคะ ความพิเศษก็คือว่าเดี๋ยวเรานะคะจะขายหมวกละกันนะคะ
ครับผม
แต่ตรงนี้เนี่ย
ช่วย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 ซื้อไหมช่วยซื้อไหม
ใช่ ใบละสองร้อยบาทนะคะ รายได้ก็จะเข้าองค์การ
นี่